นะครับ ในข้อที่ 18 นะ โจทย์ให้ GDE เป็น 3x ลบ 6 ให้ EAC EAC มุมนี้เป็น 110 FBA FBA มุมนี้เป็น 106 นะครับ ให้เราแก้หาค่า x นะครับ โอเค ทำเหมือนเดิม ลากเส้นขนาน ให้ผ่านจุดยอดมุม ให้ผ่านจุดยอด A โอเค ไม่อันนี้เป็น S แล้วกัน สีม่วงเป็น 110 นะครับ อันนี้เป็น 106 อ่ะโอเค เราจะได้ว่า step แรกเนาะมุมที่จอดรถ เจ้ามุมนี้ครับ กับเจ้ามุมตรงนี้ มันจะเป็นมุมที่จอดรถกัน ดูออกไหมครับ คู่นี้จะเป็นมุมที่จอดรถกัน นะเพราะฉะนั้น มุมอันนี้ก็จะเป็น 3x ลบ 6 ไปด้วย นะครับ HAE จะเท่ากับ GDE เท่ากับ 3x ลบ 6 มาจากมุมที่จอดรถ step 1นะ ทีนี้มาดูตรง step 2ครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนจะใช้เลยนะ แล้วแต่แต่ละคนจะใช้เลย นะ ทฤษฎีข้อหนึ่ง มันว่าไว้แบบนี้ เมื่อเส้นขนานกัน สองเส้นขนานกันโดนเส้นที่3ตัดผ่าน มุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกัน ของเส้นตัด จะต้องรวมได้180องศา เนี่ยครับเด็กๆ อันนี้ กับอันนี้ขนานกันอยู่ใช่ไหมครับ โดนเส้นนี้ตัดผ่านครับ เพราะฉะนั้น มุมนี้เนาะเป็นมุมภายในเนาะ มุมตรงนี้ก็มุมภายในครับ อยู่ข้างเดียวกัน เนี่ยมุมย่อยอันนี้มุมภายในอยู่ข้างเดียวกันเพราะฉะนั้นมุมคู่เนี้ย มันรวมกันต้องได้180โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ หามุมตรงนี้ก่อน งั้นมุมนี้ก็เลยกลายเป็น180หักออก106ก็จะเหลือ74นะเหตุผลเพราะคู่นี้มันต้องรวมได้180นะ เพราะฉะนั้นมุม HAB นะ HAB HAB มุมนี้ จึงเท่ากับ180ลบด้วย106นะครับ จากทฤษฎีนี้เนาะ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมได้180องศา นะครับ งั้น step 2 HAB ไปบวกกับ106ต้องเท่ากับ180นะ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมได้180องศา มุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด จะรวมได้180องศา เพราะฉะนั้น HAB ก็เลยเท่ากับ180ย้าย106มาลบออก ก็จะได้ HAB เป็น74นะครับ ตรงนี้ครูขอใส่ เอา74อันนี้เข้าไปเนาะ นะแล้วก็ตรงนี้ที่เราได้มาจากขั้น step 1 3x ลบ6 step 3ก็คือเจ้า2มุมย่อยอันเนี้ย มุมย่อยอันนี้ กับมุมย่อย74องศา2อันนี้รวมกันแล้วมันจะกลายเป็นมุม110 step 3 HAB แล้วก็ HAE HAE ไปบวกกับ HAB คือ 2 มุมย่อยอันนี้เอามารวมกันนะ มุมที่ 1 มุมที่ 2 รวมกันแล้วจะเท่ากับ 110 นะครับ EAC HAE ก็ 3x ลบ 6 ไปบวกกับ HAB คือ 74 เพราะฉะนั้น ขอใช้สีเดียวกันแล้วนะครับ 3x ก็จะเท่ากับ 110 ลบ 6 ย้ายมาเป็นบวก 6 บวก 74 ย้ายมาเป็นลบ 74 นะ 3x ก็เป็น 116 ลบด้วย 74 3x ก็จะเป็น 42 x ก็เป็น 42 หารด้วย 3 จึงได้ x เท่ากับ 14 ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบครับ หรือบางคนนะครับ เขาอยากจะใช้มุมที่จอดรถเหมือนข้อเมื่อกี้ เขาก็จะคิดตรงนี้ สองมุมนี้รวมกันต้องได้ 180 มุมบนเส้นตรง รวมกันต้องได้ 180 เพราะฉะนั้นตอนที่เขาคิดมุมนี้ก็เป็น 180 ลบ 106 ก็จะเป็น 74 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็อ้างว่ามุมนี้กับมุมตรงนี้เป็นมุมที่จอดรถกัน มุมตรงนี้ก็จะเป็น 74 นะ แล้วเดี๋ยวก็เขียนสมการได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย นะครับ